คณะพยาบาลศาสตร์ พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง จุฑารัตน์อ๋องสุวรรณ พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เกษรบัวสิทธิ์ กุญจิราจุธารม ระดาวันจันทแสง สุภัตราพันธุรัตน์ จิรประภาขันนลา ดลภากรปั้นมณี นฤเบศใสทอง สศิวิมลทินวล ปานวดีเปาดะเต พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง รจนาคำหวาย สิริจิตเพชรเสถียร วัชราพรพรกุณา จันจิราแก้วอุ่น นาฏนภาดงเรียงลาด บุษยมาศเทียบชัย โยธินขอนยาง กนกกรอนุสรณ์ จิตราพรตันเจริญ จิตพงษ์ลัดดาปาระลี สุภาพรโสมาบุตร อัมพิกาตรีบาท วิลาวันมุกดาม่วง กิ่งเฟิร์นคุณสมบัติ อลงกรรูปเหมาะ วันฤดีท้องที่ คณิษฐาจันทวิไล ภกามาศโฮมราช ภาชยารัตน์พลที อุศนีบุญยมาศ กมลทิพย์จันทราม ประพัฒสอนแก้วกำ วิริยาแก้วบู เจนจิราตะโน เบญจมาพรพงษายายอย สิริญญาอาทรวัฒนกิจ คัคนานสรรพสร ทิติมาศสุภัทรนิยพงศ์ จิรายุทธวพักเพชร ทิพวรรณบุญพร้อม ธนาพรมุริจันทร์ เบญจรัตน์วงศา พุทธิไกรชัยโยธา สุพิญญากลิ่นน้อย วริศราวงคำดี ปารวีสุวรรณมณี ผ่องพักภักดีโทรกิจ ภูนทรัพย์วินทชัย จริยาคุณแก้ว ดารรัตน์สุริยะ สินสุภาภูมิเรศสุนทร ทิพธัญญาศิรมณี ภาวินีสังสนัน รัชนีกรคำสอนทา พยาบาลศาสตร์บัณฑิต กนกวันพานิชนอก กมลจิตใจสุข กมลชนกสมรัก กรกนกคืนดี กัญญพัฒน์พลโกฏ กุสุมาเนืองชัยยศ คณัสนันนาเมืองรัก จตุพรสารสิน จริญญาจำปาโท จาตุรงค์เพียงสุวรรณ จารินีพรหมโส จารุวรรณทองมี จารุวรรณพรหมสิงห์ จิตติพรพลศักดิ์ จิตติรัตน์บรรดาศักดิ์ จินตนานวลศรี จุธามาศสาธรราช เจษดามิ่งขวัญ ชดายุทองคำ ชนัฐถาเดชบุญ ชลาลัยปานเพชร ชุติมาพระโสภา ทิติรัตน์แก้วใส ทิติรัตน์ทองผุย ณัฐธิดาช่องวาริน ณัฐวุฒิพรหมหนองอ้อ ณัฐสุดาสวัสดิ์ศรี ดารวรรณกิ่มเพชร ทรงศักดิ์ดีแสน ทศพรทองย้อย ที่คำพรนินผาย ที่คำพรเพ็ญตระกูล ทิพสุดาจันทเมธิ ที่วาเตียนไทยสงฆ์ ธงชัยลีทองธนัญญาฤทธิ์ไทยสงฆ์ทวัชชัยฤทธนายม ธัญชนกทองด่านเหนือ ธัญรัตน์สวงชัยภูมิ ธัญญาพรชัยเสน ธารารัตน์รักพุทธะ นิสารัตน์พลเยี่ยม นุชเนศศรีครินทร์ บุญยวัฒน์ใยสิงสอน ปนัดดาแปนนอก ปริยนิชเชื้อชนิด ปิยาพรดอนหัวบ่อ เปมิการาชิวงศ์ พัชรพันธ์ทัศบุตร พนิดาศรีแสง พรพันธ์ขันสอน พันการรัตอนันต์ พัชราแสนนอก พัชริยาคำโคกกรวด พิชิตพลพานิน พิไลลักษณ์เพ็ญทิสาร เพียงเดือน ชนะสงคราม ภัควรางวรวิเศษ ภัทรกมลวีรทอง ภัทราวดีนาพยัพ ภัสราสอโส มลฤดีสมศรีสุข มินตราก้อมสา เมธินีชัยชาญ ระพีพรบุญปัน รังสียากอภูกลาง ฤดีมาศทิวโต วนัสนันพันนานนท์ วันวิสาธราวุธ วริศราบุตรศรีภูมิ วาชินีแสนวิเศษ วิชิตาเรืองแสน วิชุดาคล่องดี วิภาสิริสันวิลาศ วิรุณยุภาวังคหาสสิริวิมลสุวรรณโข สุภรดาประทุมดี สุทธิสาสีน้อย สุธาพรวงศิทธิไพฑูรย์ สุทธิสาชาลี สุภัตราภูลศรี สุภาพรเหงาชัย สุรีวันศรีเทพ อดงนาถสินตระกูล อภิญญาฉายกิ่ง อรสาสุภาพ อรุณีพักพันภักดี อลงกรสร้อยสาวะ อวัสดาโพธิกุล อัชราสันติ พงศ์อัชราหนูเท้า อรุณรัตน์คำแดงใส อุมาพรหานชนะ